ต้อนรับวินเมธวินหน่อยแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับ สุดยอดเลยหล่อไหมหล่อไหม น่ารักไหม สวัสดีครับ สวัสดีครับวินครับสวัสดีครับโอ้โหแน่นอนอยู่แล้วนะฮะถ้าเกิดว่าพูดถึงแบรนด์มาการองที่อร่อยแล้วก็เป็นกระแสรสชาติดีในตอนนี้ก็ต้องซูรีเนี่ยแหละ
สวัสดีครับพี่ ครับแน่นอนนะ
ใช่ไหมวินโอ้โหวันนี้เนี่ยรู้สึกดีใจมากๆเลยเนาะที่ได้มาเจอกับ CEO ของแบรนด์เพราะว่าผมเองเนี่ยก็อุดหนุนเป็นประจำอยู่แล้ว
ขอบคุณมาก
โอ้โหชอบมาก red velvet ก็อร่อย
โอ้ ขอบคุณครับ
lemon pie ก็อร่อย
จริงโอ้
อร่อยทุกรสชาติจริงๆแหละต้องลอง
ครับพูดอีกพี่พูดอีก
วันนี้ <laughs> ได้อร่อยทุกรสชาติผมบอกเลยนะฮะและที่สำคัญเลยวันนี้เนี่ยเราจะมีเมนูแล้วก็รสชาติสุด exclusive เลยเนาะวินเนาะ
ครับ exclusive มาก
exclusive จริง
ใช่ครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยรสชาติเนี่ยเป็นหนึ่งรสชาติที่
อืม
คิดค้นกับทางแบรนด์นะครับก็เพื่อสำหรับ
อ่าฮะ
special สำหรับห้างเซ็นทรัลเอมบาสซีแล้วก็อีเวนต์นี้เลยครับ
ครับครับมาพูดถึงอีเวนต์นี้กันก่อนนิดนึงดีกว่าเพราะว่าแอบเห็นวินเนี่ยเดินทัวร์แล้วว่ามีร้านเป็นไงบ้างบรรยากาศ
ครับ
ของอร่อยเยอะไหม
ดีมาก ดีมากครับคือ ผมเป็นสาย foodie อยู่แล้วครับแล้วก็ชอบทานอาหารชอบทานขนมอยู่แล้วครับผมว่าอีเวนต์เนี้ยตอบโจทย์เพราะว่าในแต่ละฟลอร์เนี่ยเขาจะมีความ
อืมอืมอืม อ่า
specialty ของเขาในแต่ละ segment ไม่ว่าจะเป็นสายของหวานหรือว่าเป็นสายอาหารแล้วแต่ละร้านที่นำมาเนี่ยคือต้องบอกว่าชื่อดังหมดเลยหาทานยากมากๆนี่คือคิวนานมากมาได้ทานที่นี่ก็ครบมากครับ
อืม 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 เออ ค่อนข้างดีเนาะเพราะว่าแอบเห็นวินชิมเกือบครบทุกร้านแล้วเนาะใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นคุกกี้ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มอร่อยๆมีหมดเลย
อืมใช่ครับ ใช่ครับ ดีหมดเลย
ต้องรีบมานะฮะใครที่แบบเป็นแนว foodie เนี่ยไม่ควรพลาดจริงๆนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเลยวันนี้เนี่ยเห็นบอกว่าซูรีเองเนี่ยนะครับก็เหมือนมีเมนูพิเศษที่เดี๋ยวพี่ๆสื่อมวลชนเนี่ยจะได้ลองชิมด้วยเมนูนั้นมีชื่อว่า
Fruity White Tea ครับ
เย้ Fruity White Tea นะฮะอุ้ยแค่ชื่อก็อยากจะลองแล้วว่า
ครับ
ว่ารสชาติจะเป็นยังไงถาม
อยากจะลอง อยากลอง
ถึงแรงบันดาลใจก่อน inspiration ของรสชาตินี้มายังไงฮะ
ครับ จริงๆรสชาตินี้เป็นรสชาติใหม่มากนะครับเพราะว่าตัว component ของเขาเนี่ยคือนำกัวว่าหรือว่าฝรั่งเนี่ยเข้ามาเป็นส่วนประกอบอยู่ในนี้ครับแล้วก็มีความ
อืม อืม
white tea มีกลิ่นชาที่เป็นครีมชีสอยู่ด้านนอก
อืม
และไส้เนี่ยคือเป็นฝรั่งอยู่ด้านใน
อืม
ผมว่ากลมกล่อมมากๆต้องลองทานดู
เฮ้ยไม่ควรพลาดเลยนะครับผมซึ่งแน่นอนอยู่แล้วนะครับวิธีการทำเนี่ยจริงๆเนี่ยการทำมาการองเนี่ยมันเป็นวิธีการทำที่มันไม่ง่ายนะ
ครับ
มันมีหลายขั้นตอนมากๆแต่เนื่องจากวันนี้เวลาเรามีจำกัดเพราะฉะนั้นเรารวบรัดขั้นตอนวันนี้เดี๋ยวจะให้วินแค่แบบสาธิตประมาณสัก 2-3 ขั้นตอนนิดเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวพี่ๆสื่อมวลชนเนี่ยจะได้ชิมด้วยกับรสชาตินี้นะครับเราเริ่มจากอะไรเอาเดี๋ยวพูดถึงวัตถุดิบก่อนเลยวันนี้มีโหมีทองคำเปลวด้วยโอ้โห
ได้เลยครับ ใช่ ครับ
เสริมความเป็นสิริมงคลใช่ไหมฮะ
เสริมความรักชู
อ๋อโอเค ความ luxury นะเอามีทองคำเปลวมีอะไรครับเดี๋ยวใส่ถุงมือก่อนแน่นอน การทำขนมเนี่ยก็จะต้องเน้นในเรื่องของอนามัยด้วย สุขอนามัยนะฮะแล้วก็ทีมงานของซูรีวันนี้ก็มาด้วยนะฮะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ ให้วินใส่ถุงมือกันก่อนนะฮะวันนี้ต้องบอกเลยว่าเมนูนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆ แล้วก็ต้องบอกได้เลยนะครับว่าขายดีแน่ๆอ่ะมา ได้เลยครับได้เลยครับ เรามีเป็นทองคำเปลวอ่ะเนาะวินเนาะ
ใช่ครับ
และอันนี้ฮะอันนี้อะไร
อันนี้เป็น crumble ครับ shell ของมาการองเนี่ยแหละครับที่เรามาให้มันเป็น crumble
crumble หรอ อืมอืมอืม อืม อืมอืมอืมแล้วตัวนี้ก็จะมีเป็น
white chocolate ครับ
white chocolate มาเริ่มจากอะไรดีเริ่มเลยฮะ
เริ่มเลยไหมครับ
เริ่มเลย
เริ่มจาก dip มาการองก่อนฮะ นี่
<laughs> ช้าๆไปช้าๆอืม
ได้ ความพิเศษของรสชาตินี้ปกติคือเราจะเป็นแบบว่ามี
อืม
decoration ด้านบน shell ใช่ไหมครับแต่ว่าความพิเศษของ
อืม อืม
Fruity White Tea เนี่ยต้องบอกว่าเรามีการ dip white chocolate ด้วย
อืม
นะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่ามีตัวโรย crumble ซึ่งมันเป็น shell ของมาการองเนี่ย
ครับ ครับอืม
ไป on top แล้วก็แปะด้วยทอง
ดีเลยฮะ
เราเริ่มจาก dip ก่อนนะครับ
ได้ ครับ
dip white chocolate นะ
เพิ่มความ luxury เข้าไปนิดนึงนะฮะแน่นอนเนาะถ้าเกิดว่าถ้าใครเคยได้ยินคุณวินเนี่ยพูดถึงจุดเริ่มต้นนะฮะของแบรนด์ซูรีเนี่ยนะฮะโอ้จุดเริ่มต้นน่าสนใจมาก แล้วก็ที่สำคัญการทำมาการองเนี่ย ทำไมฮะทำไมฮะวินฮะ
ครับ
มองหน้าทีมงานเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
ตบตานิดนึงฮะ
เพราะว่า
เพราะว่ามันค่อนข้าง
เห็นไหมยากเห็นไหม
แบบมันยากไง
เห็นไหมนะฮะนี่คือความใส่ใจพิถีพิถันทุกชิ้นนะนั่นหมายความว่าเวลาคุณทานซูรีเนี่ยแต่ละชิ้นที่ออกมาจำหน่ายเนี่ยคุณจะต้องผ่านขั้นตอนแล้วก็เรื่องราวมาเยอะมากๆนะวินเนาะ
ใช่ ใช่มันพิถีพิถันมากใช่ครับ
ใช่พิถีพิถันจริงอย่างที่วินเคยบอกว่าอย่างพวก shell พวกอะไรถ้าแตกถ้าหักเนี่ยก็คือเป็น waste เลยไม่เอาออกมาจำหน่ายใช่ไหมฮะ
นี่ทราบด้วยอ่ะ
ทราบสิฮะผมเป็นแฟนคลับไม่ธรรมดา
นี่ไม่ธรรมดานะ ครับ
นะฮะผม snowball
HR มาไหมวันนี้เดี๋ยวเอาเลย
ได้ฮะได้ฮะเดี๋ยวผมยื่นเรซูเม่นะฮะจัดไปนอกจากกินแล้วผมก็ศึกษาด้วยนะฮะอย่างที่บอกไปว่ามาการองเนี่ยทำยากมันเป็นถือว่าเป็นงานศิลปะเหมือนกันเนาะวินเนาะ
ใช่ครับ
แต่ละชิ้นเนี่ยต้องเอาง่ายๆเอาเครื่องจักรทำไม่ได้ต้องคนทำเท่านั้นนี่ใส่ใจทุกขั้นตอนจริงๆนะฮะ
เราโรยก่อน
นี่เลยฮะวันนี้ CEO ลงมือทำเองด้วยอ่ะไม่ธรรมดานี่ฮะ เอาแหละเราก็โรย crumble ลงไปนี่จุดเด่นของ ซูรีคืออะไรต้องถาม CEO เองดีกว่ารสชาติยังไงหรือว่าแบบการนำเสนอเป็นยังไงครับวินครับ
คือจุดเด่นตอนเนี้ย มันค่อนข้าง unique ครับพี่เพราะว่าเนี่ยรูปแบบที่ผมทำอาจจะหาทานที่ร้านไม่ได้
จริง
ครับเพราะว่าถ้าแบบเนี้ยคือจะเห็นแค่ตรงนี้เท่านั้น
จริง
ครับผม
เห็นแค่ตรงนี้เท่านั้นนะทุกคนนะฮะแต่ว่าก็สวยเนาะ เก่งอ่ะ นี่ โอ้โห เป็นไงล่ะเก่งเนาะ อ๋อดูสินะครับผมเรียวๆไง
ครับ
อันนี้คือขั้นตอนที่อาจจะดูเหมือนแบบรวดเร็วแต่จริงๆแล้วเนี่ยกว่าจะออกมาเป็นแต่ละชิ้นเนี่ยไม่ง่าย
เรียว ใช่ไม่ง่ายครับคือจริงๆจุดประสงค์หลักของตัวแบรนด์สุรีนะครับพยายามจะตั้งใจทำมากๆเนี่ย
อืม อืม อืม
พยายามจะผสมผสานระหว่างศิลปะกับตัวขนมที่อร่อยมากๆอยู่แล้วเนี่ย
อืม อืม อืม
blend เข้าด้วยกัน
ครับ
แล้วทำให้เรารู้สึกว่าการที่เราได้ทานมาการองชิ้นนึงเนี่ยเหมือนเราได้นอกเหนือจากความอร่อยเราได้
อืม
experience ในการทานเราได้ความ photogenic ของน้องเขาเราได้คุณค่าที่มากกว่านั้นเราพยายามจะมอบสิ่งนั้นให้กับลูกค้า
อืม อ่า อ๋อ นอกจากที่จะได้รสชาติที่อร่อยแล้วคุณยังได้ประสบการณ์ด้วยดีมากๆนะฮะแล้วก็เหมือนกับเราได้เสพผลงานศิลปะไปในตัว
ครับ
เพราะอย่างที่วินบอกนะว่ามาการองแต่ละรสชาติแต่ละชิ้นเนี่ยโหจะต้องแบบใส่ใจพิถีพิถันจริงๆอืม
ใช่ใช่เพราะว่าแต่ละรสชาติเนี่ยเราก็จะทำ
อืม
decoration ที่แตกต่างกันไปเพื่อสะท้อนความเป็นรสชาตินั้นออกมาให้ได้มากที่สุด
จริง อันนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆเลยอ่ะเราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของแบรนด์โซลีกันวันนี้ภายในเวลา2ชั่วโมงพอไหมฮะ ไม่พอทุกคนบอกไม่พอนะฮะทุกคนบอกไม่พอเฮ้ยเดี๋ยวพูดถึงสาขาดีไหมสาขาเห็นว่าตอนนี้เนี่ยมีหลายสาขามากๆเลยเนาะแล้วก็สาขาล่าสุดนี้รู้สึกว่าจะอยู่ต่างจังหวัดใช่ไหมจังหวัดอะไรอ่ะ
พัทยา
อี
ชลบุรีชลบุรี
ชลบุรีนะฮะชาวชลบุรีก็จะได้ชิมโซรีกัน
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ครับก็
อืม
ที่ชลบุรีเนี่ยก็เป็นสาขาที่ 19
อืม อืม 19
แรกครับ
ใช่ไหม แล้วก็เห็นได้ข่าวว่าจะเปิดอีก2สาขา
ใช่ครับ
ที่ เชียงใหม่หรือเปล่าเชียงใหม่หรือเปล่า
เชียงใหม่
ไป
ไปปะล่ะ
ไปปะล่ะ
ถ้าผมไปทุกคนจะไปเปล่า
นี่ เขาไปอยู่แล้ว
ตายละ ตายละไปปะล่ะ
ไปอยู่แล้วไปอยู่แล้วเพราะวินบอกไงว่าไปเชียงใหม่อะไรนะฮะอะไรนะ ไปจริงเปล่าครับวิน นี่
ขับรถเลยเหรอ
เขาวางแผนกันแล้วไงไปอยู่แล้ววินไปแล้วเพราะว่าวินเขาบอกว่าไปเชียงใหม่ต้องใช้แผนที่แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะให้หนูไปกับพี่ต้องใช้แผนอะไร พูดให้ เฮ้ยเอางี้ดีกว่ามาพูดถึง
รถเร็วมาก
อัปเดตผลงานไหมได้ข่าวเพิ่งถ่ายอินิกมาภาค2จบใช่ไหม
ครับพี่ ใช่ครับ
เฮ้ยจะได้ดูเมื่อไหร่อ่ะ
เร็วๆนี้ครับ
ติดตามต้องติดตาม
เร็วๆนี้แน่นอนใช่
แล้วก็เห็นบอกว่ามีโปรเจกต์ใหม่ในอนาคตที่แบบเร็วๆนี้ก็จะเริ่มถ่ายกันด้วยใช่ไหมโปรเจกต์ใหม่
ใช่ครับโปรเจกต์ Scarlet Heart ครับก็คิวออกมาแล้วทุกคน
อืม อืม
ใช่เราจะเริ่มกันแล้ว
เย
ใช่ครับก็เห็นได้ยินแว่วๆว่า
้ ครับ
จะเปิดกองเดือนมิถุนา
แง้มๆเนาะแง้มๆให้ได้ฟังกันแต่ว่ายินดีก่อนเนาะเพราะว่าผลงานเพลงนี้ได้เพิ่งได้รับรางวัลมาด้วย
อ๋อครับใช่
ใช่ไหมสุดยอดมากๆเพราะไหม สุดยอดเก่งมากเก่งมากนะครับผมอ่ะวันนี้อย่างที่บอกไปนะฮะว่ารสชาติ
ครับ
Fruity White Tea
อืม
รสชาตินี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะให้พี่ๆสื่อมวลชนได้ลองชิมกันด้วย
ได้เลยครับ
นะแต่ว่ามีจำกัดจริงๆนะฮะอ่ะเอาเป็นว่าแน่นอนฮะเดี๋ยวระหว่างที่พี่ๆสื่อมวลชนเนี่ยชิมรสชาตินี้มีอีกหนึ่งเรื่องนะวันนี้อยากจะเชิญชวนทุกท่านมาร่วมกัน donate ร่วมทำบุญพร้อมๆกับวินดีไหม เดี๋ยวระหว่างที่เราเสิร์ฟพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนครับเดี๋ยวจะมี QR code ครับวินฮะแล้วก็ให้ Snow Power ทุกคนเนี่ยนะฮะสแกน QR code ร่วมบริจาคก็แล้วแต่ชื่นชอบแล้วแต่ศรัทธาแล้วแต่สะดวกเลย รายได้แบบไม่หักค่าใช้จ่ายนะวินนะ
ครับ
เราจะนำไปมอบให้กับศูนย์ธรรมะวัดพระรามเก้า
อืม
เขาก็จะนำไปแบบสร้างเป็นแปลงเกษตรอะแปลงปลูกผัก
ครับ ครับ
ก็เหมือนกับให้ความรู้กับชุมชนที่อยู่บริเวณนั้นด้วยเกี่ยวเรื่องการปลูกผัก แล้วก็ที่สำคัญเขายังสามารถที่จะมาเก็บผักรับประทานได้ด้วย
อืม
sustainability ด้วยสุดยอดมากๆอ่ะมาทีมงานฮะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะให้ทุกๆคนครับ สแกน QR code ได้เลยครับอ่ะมาสแกน QR code ครับ แล้วก็เดี๋ยวระหว่างนี้ทีมงานเราจะมีมาการองครับ Fruity White Tea เสิร์ฟให้ด้วย เสิร์ฟให้ถึงที่เลยครับอ่ะระหว่างนี้นะครับเชิญครับพี่ๆสื่อมวลชนครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราก็อยากจะพูดคุยกับวินอีกสักครู่หนึ่งก่อนนิดนึงเนาะไหนๆมาแล้วอะเนาะอ่ะผมย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า Pop Up Store อันนี้เป็นครั้งแรกเลยใช่ไหมที่มาที่ Central Embassy ด้วย
ใช่ครับครั้งแรกเลย
อืมอืมอืม
มาในรูปแบบที่ full option ขนาดนี้ก็ร้านสวยมาก
อืม อืมโหตกแต่งร้านได้สวยมากๆเนาะ
ๆครับ
เออกับแบบโซนแบบ Sugarscape ตรงนี้เนี่ยนะฮะก็ต้องถือว่าเดินมาปุ๊บเนี่ยเราเห็นนายสุรีแบบชัดเจนมาก
ครับ
นะฮะแล้วก็จริงๆเนี่ยรสชาติเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยนะ นอกเหนือจากรสชาตินี้นะวินเนาะอืมอืมอืม
ใช่ครับ ถ้าเราเยอะครับแล้วเราก็พยายามที่จะ
อืม
develop รสชาติใหม่ๆเป็นประจำไม่ว่าจะเป็น
อืม
seasonal ไหนก็ตามนะครับก็คอยติดตามแบรนด์สุรีได้เลยเราจะมีรสชาติที่ตอบโจทย์ในช่วงเทศกาลแบบนี้
อืม เออแล้วแต่แบบช่วงเทศกาลแล้วแต่ season นั้นๆนะเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมเฮ้ยน้องแล้วน้องจิ๋วหลิวทำไมขายดีมากเนาะ
ใช่
เออขายดีมากเห็นบอกว่าแป๊บเดียว5,000กล่อง5,000เซตนี่คือหมดเลยอ่ะ
ครับคือเราแบ่งเป็น2เซตกับเซตที่เป็น
อืมอืม
pre-order นะครับออนไลน์
อืม เออ
ก็เป็นเซตที่เราขายออฟไลน์หน้าร้านนะครับซึ่งตอนนี้เราอยู่ใน
จ้ะ อืม
period ที่เราขายออฟไลน์แล้ว
อืม
ก็สามารถไปหาซื้อได้ทางหน้าร้านได้เลย
อืม โหยไม่ทันนะดีไม่เป็นไรไม่เป็นไรยินดีด้วยกับคนที่กดทันนะ <laughs> เออน้องจิ๋วหลิวขายดีมากนะฮะแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยววันเนี้ยเดี๋ยวจะอุดหนุนวิน
โอ้ยขอบคุณครับพี่
กลับไปด้วยยินดีฮะยินดีอร่อยที่บ้านชอบมากนะครับผมของก็ดำถึงจริงอร่อยจริงบอกเลยนะฮะอ่ะมาตอนนี้ใครที่อยากจะร่วมทำบุญฮะเชิญได้เลยครับตอนนี้
พี่
QR code นะฮะเสิร์ฟแล้วแต่เดี๋ยวผมสแกนได้ไหม
แกไม่ได้เหรอ
อ่ะมาเดี๋ยวเอา QR code ผมไปแทนแล้วกัน วินนี่ผมแอบสังเกตนะเดี๋ยวดูแววตาพี่ๆสื่อมวลชนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราสังเกตไปพร้อมๆกัน
ครับ ได้เลยครับ
ว่าเมื่อเขาชิมไปแล้วกับรสชาติ Fruity White Tea แล้วสีหน้าแววตาโกหกไม่ได้
อืม
นะเดี๋ยวดูกันนิดนึงเดี๋ยวทุกคนตอนนี้เริ่มได้แล้วเนาะเริ่มได้แล้วเนาะอ่ะเป็นไงบ้างครับ ได้ชิมยังลองเปิดชิมได้เลยครับลองเปิดชิมได้เลยครับตื่นเต้นตื่นเต้นฮะเดี๋ยวจะได้ชิมกันดูนะฮะนี่คือรสชาติแบบ exclusive จริงๆอะเนาะวินเนาะแล้วก็ที่สำคัญเลยนี่นะครับก็มีเสิร์ฟที่นี่เท่านั้นนะฮะแล้วก็เดี๋ยวพี่ๆสื่อมวลชนนะครับนี่มาแล้วมาแล้ว สังเกตแววตาก่อน ชิมกันไปแล้วเป็นไงบ้างครับ โอ้จริงๆเนี่ย
ตื่นเต้นนะเนี่ย
ตื่นเต้นเนาะวินเนาะ เต้นไหมอร่อยไหมอร่อยไหมฮะ หวานกำลังดีไม่หวานจนเกินไปอันนี้ก็คือคอนเซ็ปต์ของซูรีเหมือนกันนะเนาะ
อ่า ใช่ใช่
นี่เอาเป็นไงบ้างครับ ได้ไหม
ชิ้นเดียวไม่พอ
ชิ้นเดียวไม่พออ่ะมาฮะชิ้นนี้อุ้ยโอ้โหแต่ชิ้นนี้นี่ exclusive เนาะ
นี่กูสิบอะ
ชิ้นนี้ไม่ได้ exclusive
เดียว
ชิ้นเดียว
เดียวเลย
มีชิ้นเดียวเพราะว่าวินทำเองกับมือนะฮะนี่อร่อยไหมทุกคน อร่อยไหม อะไรนะครับ อ๋อโอเคอย่างที่บอกไปเนาะแต่ที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คืออันนี้เป็นเคล็ดลับเหมือนกันเนาะวินเนาะหลายคนบอกว่าสมมติว่าถ้าซื้อซูรีที่หน้าช็อปไปปุ๊บเนี่ยจำเป็นเลยไหมที่ต้องเปิดกล่องทานเลย
คือจริงๆถ้าเป็นรูปแบบที่เรา chill มาอยู่เนี่ยคือทานได้เลยนะครับอุณหภูมิที่ดีที่สุดของน้องเขาเนี่ยคือจะ35องศาเป็น
อืม อืม อืม
best bite เลยอะคือทานได้ดีมากแต่ว่าบางทีเนี่ยคือด้วยความที่บางคนจะใส่กล่องกลับบ้าน
อืม
take away เดินทางไกลอะไรอย่างเงี้ยครับพนักงานของเราเนี่ยก็จะมีการ
ครับอืม
freeze
อืม
ชิ้นที่มีความแข็งขึ้นมาหน่อยเพื่อให้มันอยู่ได้กับระยะทางที่จะเดินทางไป
ครับ สามารถแจ้งทีมงานได้ว่าขอตัวแบบ dry ice หรืออะไรเพิ่มเติมได้นะครับ
ได้ แจ้งได้ครับ
แต่อย่างที่บอกไปอ่ะใครเคยดูวินแนะนำก็คือถ้าสมมติซื้อหน้าช็อปปุ๊บทานตรงนั้นเนี่ยมันจะแบบ very good มาก texture รสชาติมันจะ
ใช่ perfect มากครับ
perfect ที่สุดนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นเคล็ดลับดีๆแล้วกันแต่อย่างที่บอกใครที่แบบอาจจะบ้านไกลอยากจะกลับไปทานเป็นครอบครัวสามารถที่จะขอน้ำแข็งเพิ่มเติมได้เลยนะครับ
พอได้ใช่ครับ take away ได้ครับ
ใช่ครับอร่อยไหมฮะท่านนี้ว่าไงฮะ อร่อยไหมลงตัวไหม
หิวหิว
มีเครื่องดื่มเพิ่มเติมของซูรีเพิ่มเติมไปด้วยนะอ่ะเดี๋ยวเครื่องดื่มที่ร้านมีอะไรบ้างแนะนำได้เลยนะ
จริงๆเครื่องดื่มของเรามีหลากหลายมากเลยครับ
จ้ะ อ๋อ
เป็นหมวดของกาแฟเราก็มีนะครับแล้วก็มีเป็นของโซดานะครับลิ้นจี่โซดาอะไรเงี้ยเราก็มีหมดเลยครับผม
อ่ะครับ อืม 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 อืม
ก็จริงๆจะมีเฉพาะบางสาขาด้วยตัวเครื่องดื่ม
แต่ว่าอร่อยนะ แล้วมันเหมือนมี
อืมอืม
นะครับเพราะว่ามันมี equipment มีพื้นที่อะไรเงี้ย
ขนมไทยอ่ะ มีความ
ครับ
เราก็จะแล้วแต่สาขาถ้ามี space เยอะหน่อยครับเราก็จะสามารถมี
หอมแบบ หอมเลยอ่ะ
drink มีเครื่องดื่มได้ครบมาก
อืมบอกเลยนะฮะว่าใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆที่ร้านกระเบื้องก็สั่งทำ
แต่ว่ามันต้องกิน
ใส่ลวดลายของแบบมากลองหั่นครึ่งหนึ่งนี่ไง
มันต้องกินตอนนิ่ม อันนี้
โอ้เป๊ะมากเลยฮะเป๊ะมากเลย
โอ้โห เอ๊ะไหม นะ PR ของซูรีคือผมเอง
ครับผมยอดเลยครับพี่
<laughs> หยอกฮะ เอาแหละวันนี้บอกได้เลยนะครับว่าเดี๋ยวก่อนที่เราจะให้วินไปถ่ายภาพบริเวณจุดนู้นเนี่ยนะฮะแล้วก็กลับมาสัมภาษณ์กับพี่ๆสื่อมวลชนเนี่ยฝากผลงานอีกสักรอบหนึ่งไหมดีไหมอ่ะโอเคเชิญได้เลยแล้วก็ฝากร้านซูรีด้วยครับเชิญครับ
ได้ครับ ครับผมจริงๆก็ขอฝากที่นี่ด้วยนะครับผมอีเวนต์นี้นะครับผมต้องบอกว่า food สาย foodie เนี่ยสาย dessert เนี่ยคือพลาดไม่ได้เลยนะครับต้องมาทานกันที่นี่เลยนะครับ
อืม
ตอบโจทย์มีทุกร้านตอบโจทย์ทุกท่านแน่นอนนะครับแล้วก็ขอฝากร้านสุรีด้วย
อืม ได้เลยนะครับผมเอาผลงานอีกสักนิดนึงไหมติดตาม
ได้ครับฝากด้วยนะครับก็อินิมา2ใกล้จะ on แล้วครับผมแล้วก็ Scarlet Heart ใกล้จะเปิดกล้องแล้วครับฝากด้วย
โอเคครับอ่ะเสียงปรบมือกับวินเมธวินหน่อยแล้ว